เอาเด้อครับเออ บัดนี้สิได้ทำพิธี บายสีสู่ขวัญเข้าเด้อ พี่น้องกะเข้ามาตุ้มมาโฮมกันนะครับ กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระรัตนากรวิสุทธิ์ รองเจ้าคณะจังหวัดสกลนครเจ้าวาดวัดทุ่งเมืองอากาศ พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูง เรียนท่านดวงดีเพิดแก้วนายกเทศมนตรีตำบลอากาศ ท่านสัพพบุรุษพุทธบริษัททุกทุกท่าน ปรารภเหตุแห่งประเพณีบุญเดือนอ้ายไหว้พระธาตุเมืองอากาศบุญมหาชาติบุญประทายข้าวเปลือกและ ประเพณีบุญตูบ วันนี้เป็นวันที่สี่ของงาน ในตอนกลางวันก็มีการเปิดรับบริจาคจตุปัจจัย รับต้นกันและ ข้าวเปลือกตลอดทั้งวัน และในวันนี้หลังจากที่เราได้สวดมนต์ทำวัดเสร็จ ก็ จัดให้มีพิธีสู่ขวัญข้าว บุญคุณลาน พระธาตุหลวงข้าว บัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลแล้วกระผม จะได้ประกอบพิธีสู่ขวัญข้าว หากผิดพลาดประการใดกระผมกราบขอประทานอภัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์นักปราชญ์ราชบัณฑิตมาณโอกาสนี้กระผม อิมินาสการเรนา ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนา ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนา ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กับเรียนเชิญท่านดวงดีเพื่อแก้วนายกเทศมนตรีตำบลอากาศ ได้จุดเทียน บนพานใบสีนะครับกับเรียนเชิญครับ ครับสอง สุนันโตพนโต เยเทวา สังฆาสมาคตานุลาเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ภายบนมีอินทาธิปาติลาเจ้าเป็นเขาเป็นประธานกับทางโสลสะพงตนทะลงวิมานลือเดช พระอาทิตย์เจ้าตนวิเศษใส่แสงพระจันทร์จรแยงผลพงตนลัดสมีองเวหา พระลาหูอาสุรินทา ตนมืดฟ้ามงมืดหนาตัวเวหนตนทะลงวิมานภาษา ในอากาศกับทางเท้าจตุโลกบาลสถิตในวิมานทั้งสี่คือพญาทัตตาลัทธา พญาวิรุฬหาพญาวิรูปคาพญากุเวลุลาเจ้าเป็นเขาเป็นเงาแก่เทพยดาทั้งหลาย อันใหญ่ยังอยู่ทุกผู้ภาสตาบัวละพันจึงพร้อมกันมาถวายบาททั้งพญานาคราชเฟื่อนฟังนาทีหลวง ปวงกุมพันและลิงลำทวนพร้อมพำจักคูวิญญาณตนทะลงวิมานเยี่ยมพอ กับทั้งพญายมราชเจ้าหอดาดี นางธรณีนอนแนบนำทวนทุกธรรมนางน้อยเมฆลาอันหักษาในมนุษย์สุดแห่งห้องเมืองคนในวังวนและยานน้ำทุกเทือนธรรมหินผา ในภายนายานกวงขวงเขตพื้นแผ่นปฐพีโปกขลณีและยอมยา ทุกแหลงลามหาไมนิโคตโพสี ทั้งเจดีย์แก้วกู ตนสถิตอยู่ในประเทศลาดสานธานีในเมืองจันทบุรีลานสางหลวงกวงและหลวงฮีไตลีผี เหนือ
โอ้ยกันดะ
พระใดพระดังกำไฟใสกรุงศรีอโยธยา กำไฟขวาแดนแก้วเป็นเขตตนอยู่ในประเทศห้องอาณาเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ตนหักษายังพระธาตุพนมบรมเจดีย์สี่สถานหลวงเป็นเขา เทพยดาเจ้า ตนหักษายังจตุปทาพระบาทผู้นำลอดาดน้องหานหลวงกับพังปวงเทพดาตนหักษา พระธาตุเมืองอากาศของเฮาเทพยดาเจ้าทั้งหลาย
พี่น้องมาฝากว่าหลวงปู่ก่อนเข้าใจแล้ว
ตนหักษาในขอบเขตคันธสีมาคอนเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลาย จงเสด็จลีลาลงมาผสมชมนมกันณสถานที่นี้เพื่อฟังคำฝูงข้าทั้งหลายจะกล่าวทุกตนทุกองค์ก็ข้าเถินสัพเพเทวา สากจังอาราธนังกะโล มา สักเขกาเมจารูเปคิริสิคารตเตจันตลิเค วิมาเน ทีเประเทจคาเมตรุวนาคาเนเคหวัตุมิเขตเต ภุมมาจายันตุเทวาชละทละวิสเม ยักขะคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันโต อายาจนะกาโล
เอาเข้ามาเข้ามาเคนต้นสะก่อน
อายัมภทันตา อายาจนะกาโล อายัมภทันตา
เอาเอา
อายา
พอพอสะก่อน
จนะกา โล
เออ
อายัมภทันตา
เออนายกมาพร้อม
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ทางพุ่นที่มัน
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
แจ้งต้นยังบ่แล้วเที่ยวมากด้วย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
มันน้ำญาติน้ำอย่างเด้อพี่น้อง
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็ น้อยใจ
สี
เอาไว้อยู่หน้าโบสถ์
สีมือนี้แม่นมือสันวันดีแม่นวันโชคสุขเสาโยกเดชมงคล
ถ้าบ่มีเอาที่ซื้อไปไว้
อันเป็นผลสมประโยชน์โอดมโชคว่าย่ำดีฝูงขาทั้งหลายจึงพร้อมกันมาทำพิธีสู่ขวัญล้านและขวัญเขาสู่ขวัญเหล่าและขวัญเยี่ยบ่ให้เสียประเพณีเก่าจึงได้นิมนต์พระสังฆเจ้ามีศีลมีธรรมเพื่อกุศลมหากรรมการฉลองสมโภชพระธาตุหลวงเขาอันจักได้สำเร็จประโยชน์แก่เจ้าบุญญาสมภาร
เออ เออ ถ้ากลัวบารมีไปเอาซะเอามาน้ำกันมันเบิด เอาพี่น้อง มาผมถวายพร้อมกันเลย
จึงได้สู่ขวัญล้านอันใหญ่กว้างเทียมดังล้านพระเกศแก้วจุฬามณี คือดังล้านพระศรีมหาโพธิ์อันใดสำเร็จประโยชน์แก่พระโพธิญาณเป็นรมณียสถานอันวิเศษเทียมดังล้านบอนพระเจ้าตัดเกตแทบฟังน้ำอโนมา
เอากำลังให้นัก ของเรา เออ เออ
คือดังล้านที่พระองค์ตรัสเทศนาธรรมจักกัปปวัตตนสู
บ้านเราทำ
ตร
แล้ว เออ
เป็นดังล้านบอนพระเจ้าประสูติในสวนลุมพินีเป็นดังล้านพระเจดีย์ยอดสิงกุตราชเป็นที่บรรจุอุรังคธาตุแห่งพระศาสดา คือลานบอนพระสงฆ์ทำสังฆายนาทำวินัยข้างก่อนเปรียบดังลานบอนพระพุทธเจ้าเข้าสู่พระนิพพานเป็นที่โมทนาสาธุการแห่งเทวาทุกหมู่ลานนี้เป็นอู่เขาแห่งพระสังฆเจ้าและทวยชนเป็นที่บำเพ็ญกุศลแก่มวลฝูงขา จึงได้พร้อมกันตัดเสื้อผ้าและเครื่องไทยทานทั้งข้าวหวานและเมียงมากทวนทุกภาคเครื่องบูชาทั้งเหล่ายา
ให้นักเรียนเฮาแสดงให้กันเรียนเป็นฝ่าย
หมูเห็ดเป็ดไก่ตามแต่ได้จัดอันเป็นเครื่องสังเวยว่าไม่
คณะมหาไทยพร้อมมา ขอบคุณเลยจะไปพุ่นขยะเพื่อนเฮาเมียน
ควรเอ งเอ้ยขวัญล้านและขวัญเข่าให้พร้อมกันมาเต้าจุนพูนเต็มสถานเพื่อจักได้กินทานทำบุญตักบาตรแล้วสิได้หยาดน้ำถึงแม่ธรณี
ที่มหาไทย
อย่าได้มีคำกินแหนงขมเขียดอย่าอยู่ซาวันนี้ให้ด่วนมา ให้เจ้ามาหุ้มเข่าในลานเกียงไว้หอยเขาหักตีฟาดเข่าหัวเจ้ากะยาเทือน เอ้อย่าได้เบื่อนขมคอยในมโนคึดเครียดว่าเขาเบียดบังเจ้าเอาค้อนดอกฟาดตี เอ้อย่าได้ตกใจยานสถานนี้ลี
เอาฟังต่อ
สอน ขอให้เหี่ยวหีบหอนขึ้นถอนเที่ยวพลันละ
เอาประนมมือ
ชิ นเจ้าขึ้นมาเต่าทันยา
ตั้งนะโมพร้อมกันกราบโต๊ะ
กุมใหญ่ขอจงมาต่อมตุ่มกองเขาใหญ่สู
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต
ง
อะระหะโต
เอ้แม่นว่าทำปีหน้าสิบสองว่าอย่าได้ขาดขั้นแม่นปีหน้าพ้นเศร้าหาอย่าได้ค่าขอให้ทั้งยาเขาไหลมาคือน้ำทาคือดังฝนหาแก้วลิ้นเลื่อยบ่ขาดสาย ว่าไม่เยอะควรเอ่ยโอ้ ทั้งเขาเจ้าและเขาเหนียวอย่าได้เลี้ยวไปทางอื่นเจ้าอย่าตื่นไปใส่อย่าไปไกลจากตา เจ้าอย่าว่าคนมายีเจ้าอย่าตีคนมาเหยียบเจ้าอย่าเปรียบเป็นดินดอนคนอ่อนซ้อนบ่อึดอยากคนเหลือหลากในโลกาเชิญเจ้ามาอยู่ในเราคนกินข้าวโภชนาแม่นมีพลากะบ่แล้วแม่นมีแก้วกะบ่เอา ขันมาเศร้าซองซออ่อนซ้อนนอโภชนังกินอีหยังบ่ทอเจ้าบ่ทอเขาขาวขาวใหญ่เป็นสาวและเป็นบ่าวเขาบอกกล่าวกันมาเขาอยู่นาเอาใส่เราเขาเอาเจ้า มานอนเฮือนเป็นปีเดือนได้เลี้ยงลูกเอาเขาปลูกหอดเขาปัดล้าน เป็นข้าวสารอยู่ในตาเอามามาหนึ่งหวดไล่สองหอมห้องห้องเนา จังเอาเจ้าเลี้ยงพระเถระ จังเอามาทำบุญตักบาตรเอบ่ได้ขาดพระตถาคตามีปัญญาคนใดกินเขาคนของเจ้าเหลือแผ่นพระสุธาเหลือทาลาสมุทรแม่น้ำคนโทกรรมจึงแข็งแรงคนมีแห้งกินเขาท่านบอกของอยู่นอกบ่แม่นของคนเฮา เขากะเอาหมูหมาเป็ดไก่เอาใส่ห้ำแกบห้อยดินสัตว์เก็บกินตามมีตามเกิดแสนประเสริฐกว่าสิ่งทั้งปวงย่ำเป็นห่วงเขาเก็บเกี่ยวย่ำเจ้าเหี่ยวเป็นเฟืองใบเหลืองเอามาเถียงมัดได้บ่แตกบ่ได้แจกไปใส่มาใส่ คือดังใจมุงเฮือนกะได้เถียงหลังใหญ่มุงเฟืองเกินหนา อยู่เถียงหน้าใส่บ่ขาดบ่ประมาทคุณโภชนังเอามาวางใส่เหล้าเต็มอังจังได้นั่งว่าโมมามุนมา ว่ามาเยอะกว่าเอ้ยขวัญเจ้านอนอยู่ทงน้ำเขียดจะนาขวัญบ่มาไปน้ำเขียดโมจะเอาโอน้ำโมปูทาม นางเขาเจ้าทางนางเขาเหนียวก้อยมาสามมือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะกว่าเอ้ยต้นบอกเขียวเขากำต้นตำตำนั่นแม่นเขาดอ งองอนั่นแม่นเขางวงสร้างดำสับวางนั่นแม่นเขามันโป งามปูลูนั่นแม่นเขาใหญ่ดำเขาดำใส่หน้าทำเพิ่นเกินเพิ่นงามดำหล่อห้องห่วงเพิ่นกองเป็นพวง ว่ามันเยอะกว่าเนื้อ ขวัญเจ้านอนอยู่ทงน้ำหูนอนน้ำปูน้ำจีลอเชิญหน่อยนอมาอยู่ช่างเชิญคำนางมาอยู่เราเจ้าอย่าเศร้าเสียสี ว่ามาเยอะควันเอ้ยเจ้าสมอยู่ให้ขวัญเจ้าใหญ่เข้าป่าแข็งอย่าไปเสียงน้ำมูอย่าไปอยู่น้ำป่าอย่าอยู่หน้าแดดฮอนให้เจ้าย้อนโหมา วิดปากป่าให้เจ้ามาไว้วังอย่าอยู่ห้องหน้าถ้ำ ให้เจ้าตามมาอยู่มาล่วงหมู่น้ำกัน ว่ามาเยอะควันเอ้ยขวัญเจ้าไปทางกำดินดำดอกน้ำกำ ขวัญเจ้าน้ำหมูมากุลาผลในเต้ามานะว่ามาเยอะขวัญเอ้ยนกกระจีบเขาสีตอดพวกนกขอดสีคาบนี้ถึงเดือนปีเจ้า เอาออกจากเราสีเอาเจ้าวานนาทามเจ้าสีงามกว่าเก่าเอาไปไว้นาเราดงดอนคนอ่อนซ้อนต้นกองเอาไปใส่นาห้องและนาทามคนก็ตามเก็บมาจนเกลี้ยงให้เจ้าได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้กินทานสืบต่อได้สั่งต่อศาสนาให้เจ้ามามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะควันเอ้ยมาอยู่ในช่างมาอยู่ทางเล่าใหญ่เบิ่งข้างไก่สุดแล้วงามหลายข้างไก่ไหวตัวลายคงนงข้างมันกงคือเกี่ยวเหล็กแหลมตาเฮาเนียมฝนดีปีนาหมอสวดว่าพามสวดขวัญมาเป็นราคาข้าวเหนียวข้าวเจ้าจังบอกกล่าวอุอะมุนมาโภชนาพิชาคามังสารทุ อี ในตอนนี้ บัณฑิตพามสิได้ไหวพรนั้นประเสริฐให้แก่มวลหมู่เจ้าที่มาเข้าห่วมพิธี นาเอพามจักไหวพรให้พระพรชัยทั้งสี่อายุนั้นขอให้ยืนยาวมันพันวัดสาเป็นขนาดสักกราชลวงเขาให้ถึงเท่าดอกหอดพันยาได้อายุสั้นตกต่ำขันดำหมองให้เจ้าของกายอยู่ไปได้หลายหอย ง นะอย่ามีถอยอย่ามีลามรณะแต่ยังสาวยังหนุ่มให้เจ้าได้ต้องตวมลุงป้าแม่ยายนะวันนั้นขอให้สีสันเหลื่อมดอกคือท้องทั้งแทงคืออินแปงขันแต่งไว้ขันใส่เหลื่อมอยู่บ่เศร้า แม่นเสียแก่และเท่าอย่าได้มนมองสีทั้งกายให้สดใสกระดังท้องท่าเต็มไผผู้แนมดูแล้วให้ลงยืนลืมยังให้เจ้าใสสะอาดอ่านอย่ามีเศร้าดอกเหี่ยวยานนะสุขขานั้นขอให้สุขลื่นล้นอย่ามีความเศร้าโศกโลกอย่าเห็นเว้นอย่ามีผีอาพานมันอย่าไก่ใจเจ้าให้ซื่นบานแดง นะพละนั้นขอให้มีพลังกาคือไพศาลสั่งใหญ่ปราบหมู่ภัยพยาธิหายจนกาให้ภัยพังแม่นสิเนาอยู่ยังเขตทินเคหาหรือสิเดินทางไกลหลอกเที่ยวไปไกลบ้านสุขสำราญอย่ามีเศร้าอย่าเจ็บขาขันปวดแข้งมีพลังแข็งแรงให้ได้ตุ่มพ่อแม่ได้ดูแลพี่ น้อง โอ้ ยขันลุงปาง นะกูสู่คนนั้นละเด้อจะเหลือ เด้อ เด้อสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต สิทธิกิจจังกิจอันใดควรชอบประกอบก่อสร้างกิจนั้นอย่ารู้ล้างลุได้ดังประสงค์เถิดนา สิทธิกัมมังการใดดังใจพดุงบำรุงจงอย่าช้าการนั้นอย่าเลิกอย่าโรยราอย่าชักช้าให้สิทธิได้โดยพลันเทิน สิทธิการิยะตถาคโต สัพพัญญูเจ้าตรัสรู้แจ้งจบสยบมารแล้ว ขอให้อุปทวันตรายจงแคล้วคลาดพ้นพูนเกษมแลนา สิทธิเตโชชโยนิจจัง ขอให้ทุกทุกท่าน ที่มาร่วมบุญประเพณีบุญเดือนอ้ายไหว้พระธาตุเมืองอากาศในวันนี้ จงเป็นผู้มีเดชเรืองปรากฏ ผู้ทรยศปองร้ายจงคันไลแพ้พ่ายพ่องพ้นภัยผ่านนั่นเถิน ชโยชยะ
ยามถึงงานยามไก่บินสาย
ขอเดชะพระบารมีพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ยามถึงงานยามไฟลง ยามถึงงานยามถึงวัน
มหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร แม้นจะเสด็จสถิตเสถียรในสวรรคาลัยชั้นใด ขอพระบารมีจงปกเกล้าอภิบาลรักษา ให้ทุกทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้จงเป็นผู้นิระทุกข์นิระโศกนิระโรคนิราชภัยอย่าได้เจอเจออุบัติเหตุเหตุอันเกิดจากอุบัติภัยอย่าได้เจอเจอวาตภัยภัยอันเกิดจากลมอย่าได้เจอเจออุทกภัยภัยอันเกิดจากน้ำอย่าได้เจอเจออัคคีภัยภัยอันเกิดจากไฟสาธุอย่าได้เจอเจอโจรภัยภัยอันเกิดจากโจรสาธุสาธุอย่าได้เจอเจอทุพพิฆภัยภัยอันเกิดจากข้าวยากหมากแพงชัยโยชัยยาขอเดชะพระบารมี คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ขออำนาจพระไตรรัตน์เป็นฉัตรแก้วที่เพิดแพ้วรำยองสุขผ่องใส อันกำจัดทุกโศกมวลโรคภัยกำจัดให้สิ้นสันอันตรายขอให้ทุกทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวันนะสุขภละ
โอ้ยคอยแม่นขึ้นคอยมีทรัพย์สินทอนเข้า
คิดสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว
เพิ่นไปซ้อนตะแคงให้ตาโต๊ะคอยตั้งตาหลังแถว
จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ
ตั้งตาพังตะเคียนลงห่มไปเรียบร้อย
จงพลันสำเร็จทุกประการเถิ
ถึงบอลเล็กจะจดสื่อ
นสาธ
ถึงบอลอันนี้มันจะที่ตกไปุนางเอ้ย พี่น้องบ้าน
กับพิธี บายศรี สู่ขวัญข้าว บุญคูนลานพระธาตุหลวงข้าว ในวันนี้ก็ได้จบ ลงไปด้วยความเรียบร้อยดีงามทุกประการนะครับ กับกับเรียนเชิญทุกท่านได้ อ่า เลาะชมตูบนะครับของแต่ละหมู่บ้านนะครับ หากินพันข้าวจีเด้อน้องเด้อเออ
ทางบ้านเพิ่นอ้อนบ้านเก่า ดอกกระเท้าสิเท้าเป็น ได้ดงดงทัก